สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ พบกับพิมพ์ดาวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพิมพ์ดาวอยู่ที่ เอ็ม จี กรุงเทพค่ะ สาขาลำลูกกานะคะ และตอนนี้ค่ะขออนุญาตแจ้งก่อนเลยนะคะ ตอนนี้พิมพ์ดาวย้ายมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ จากที่ทำการเดิม ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ ติดกับบิ๊กซีลำลูกกาคลองสี่เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเข้ามาพบพิมพ์ดาวเนี่ยสามารถมาพบได้ที่โชว์รูมใหม่เลย โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะยังรับชมกันผ่านทาง สอง ช่องทางเหมือนเดิมนะคะ ช่องทาง Facebook ค่ะ พิมพ์ดาวป้ายแดงค่ะ และช่องทาง YouTube นะคะ PIMDAO CHANNEL ค่ะ และวันนี้ค่ะ มีโปรปังโปรเด็ดมาแนะนำทุกคนนะคะสำหรับรถคันด้านหลังพิมพ์ดาวเลยค่ะ หลังพิมพ์ดาวนะคะ รถรุ่น MG ZS EV ค่ะ ทั้ง สอง รุ่นย่อยเลยนะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นรุ่น D หรือรุ่น X สำหรับรุ่น D นะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และรุ่น X ก็คือคันด้านหลังพิมพ์ดาวเลยนะคะ ราคาสุดจึ้งค่ะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV สำหรับครอบครัวคุณราคาย่อมเยา พิมพ์ดาวแนะนำเลยค่ะสำหรับเจ้า Zsev คันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะจะพาทุกคนมาชมเจ้า Mgzsev รุ่นท็อปกันค่ะว่าราคาของเขาเนี่ยที่ลดมาแล้วเหลือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้อะไรไปบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะสำหรับเจ้า Mgzsev นะ คันนี้รุ่น X สีดำค่ะ น้องเนี่ยมากับมอเตอร์นะคะ ขนาดเอ้ยกับขนาดแบตเตอรี่นะคะ ขนาด ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์ค่ะ แล้วก็แรงม้าของน้องนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าค่ะ แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ ระยะทางวิ่งของน้องนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยสาม กิโลค่ะ ทั้งตัวทั้ง สอง รุ่นย่อยเลยนะ แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะกันที่รุ่นท็อปสุดของเราราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้อะไรไปบ้าง เดี๋ยวมาชมโฉมน้องด้านหน้ากันค่ะ อ่าสำหรับรุ่นท็อปนะมีทั้งหมดด้วยกัน ห้า สี วันนี้นำสีดำมาให้ชม และสีอื่นๆก็มีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวไล่เลยนะคะ สีที่ หนึ่ง ค่ะ สีฟ้าค่ะ สีที่ สอง ก็คือสีดำคันนี้เลยนะคะ สีที่ สาม สีขาวค่ะ สีที่ สี่ นะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ และสีที่ ห้า สีแดงนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจใน เอ็ม จี กรุงเทพสาขาลูกกา มีพร้อมส่งมอบทุกสีค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ เป็นแบบใหม่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ เห็นไหม และด้านหน้าของน้องนะคะ จะมีจุดชาร์จอยู่ค่ะ ซึ่งสามารถชาร์จได้ตัวเองง่ายๆเลยนะคะ กดตรงนี้ค่ะ อ่า นี่ค่ะ ก็จะสามารถรองรับการชาร์จได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี มีที่ปิดให้นะคะ แบบนี้เลย ขอโทษนะคะ พอดีพิมพ์ดาวเล็บยาว <laughs> นี่ค่ะ อ่า อันนี้นะคะ ถ้าเป็นการชาร์จ เอ ซี อยู่ที่บ้านเราแบบนี้นะคะ ที่พิมพ์ดาวจะแถม เอ็ม จี Home Charger ไปให้เนี่ย ก็ชาร์จที่ด้านนี้นะคะ และเวลาเราไปปั๊มค่ะ อ่า ติดเล็บนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ตามสถานีชาร์จ ดี ซี ต่างๆนะคะ ถอดออก สอง ตัวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ชาร์จไปใช้ง่ายค่ะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราก็ใช้ได้เวลาปิดก็แบบนี้เลย โอเคค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ตัวกันชนหน้าด้านล่างค่ะ จะเป็นสีโครเมียมค่ะ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมนี่ค่ะ มันจะมีรูรังผึ้งไว้สำหรับระบายความร้อนนี่นะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่างตรงนี้ เห็นไหมคะ จุดเล็กๆใต้ป้าย เอ็ม จี ของเราค่ะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่มาพร้อมกับระบบ iSmart นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมันสะดวกสบายและดียังไงสำหรับระบบ iSmart และเจ้ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย เดี๋ยวพิมพ์ดาวพาไปชม เดี๋ยวเรามาไล่ดูด้านนอกของตัวรถกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ ไฟหน้าค่ะ มากันที่ไฟหน้านะคะ ไฟหน้านะคะเป็น Full แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light เห็นไหมเอ่ยในกล้องนะคะ ก็จะเป็นลวดลายแบบนี้มาเลย โอเคค่ะ ถัดมาค่ะ มาดูพื้นที่ตัวล้อกันต่อนะคะ สำหรับล้อของเจ้า MG ZS EV รุ่น X เนี่ยมาในขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ อ่าลวดลายนะคะ ก็จะเป็นตัวล้อแม็กอลลอยด้านในค่ะ และตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวครอบล้อค่ะ ฝาครอบล้อนะคะ ดีไซน์จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ขนาดยางจะอยู่ที่ สองหนึ่งห้า ค่ะ แก้มยางจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะคะ โอเค ไล่ขึ้นมาถัดมาค่ะ กระจกมองข้างค่ะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ พับอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ พวกคิ้วขอบประตูเนี่ย ด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ มาพร้อมกับราวหลังคาที่รับน้ำหนักได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมเลยนะคะ นี่ สวยงามค่ะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่มือจับค่ะ มือจับนะคะ ก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ เป็น keyless ค่ะ ถ้าเป็นกุญแจรุ่นนี้ พร้อมกับกุญแจ immobilizer นะคะ ระบบอัจฉริยะของเรานั่นเอง เปิดรถง่ายๆด้วยหนึ่งมือสัมผัสแบบนี้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ อ่า ก็ให้ดูดีไซน์ด้านข้างนะคะ ก็อย่างที่พิมพ์ดาวแจ้งค่ะ มันจะมีไฮไลท์นะสำหรับรุ่นท็อปนะคะ มันจะมีซันรูฟด้านใน แต่ว่าเดี๋ยวพิมพ์ดาวพาไปชมด้านใน ตอนนี้ยังไม่ให้ชมก่อน เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันก่อนค่ะว่าดีไซน์เขาออกแบบมาสะดวกสบายยังไงสำหรับเจ้า SUV คันนี้ไปดูกันค่ะ สำหรับด้านท้ายค่ะแน่นอนค่ะ เสาอากาศวิทยุของเรานะคะ เป็นแบบครีบฉลามสีเดียวกับตัวรถเลยสีดำนะคะ ถัดมาค่ะ ดีไซน์ของรุ่นท็อปนะคะ จะเป็นสปอยเลอร์เหนือออกมานิดนึง wing ออกมาให้นิดนึงนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามด้านนี้เลย กระจกไร้ฝ้านะคะ และมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ อ่ะค่ะ มาค่ะ ไฟท้ายค่ะ เป็นแบบ Full แอล อี ดี เลย ทั้งซ้ายและขวานะคะ มาพร้อมกับด้านนี้เลยค่ะ MG ZS EV และ iSmart ดูก็รู้ว่ายังไงคันนี้รุ่นท็อปนะคะ และดีไซน์กันชนด้านล่างค่ะ เห็นไหมคะ ด้านล่างเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ให้ถึงสามจุดด้วยกันเลย เดี๋ยวพิมพ์ดาวไล่ให้ดูนะคะ จุดที่หนึ่งค่ะ จุดที่สองและจุดที่สามนะคะสำหรับดีไซน์กันชนด้านล่างเนี่ยก็จะออกแบบมาเหมือนเราใส่ชุดแต่งเลย ไม่ต้องแต่งก็เท่ก็หล่อแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเขาจะดีไซน์ออกมาเหมือนเป็น diffuser เนี่ย ติดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัว เนี่ยที่มันเป็นลวดลายนะคะ จะเป็นสีโครเมียมแต่กับสีดำกับตัวรถนะคะ ดีไซน์สวยงามค่ะ อ่าเดี๋ยวมาชมด้านในกันว่า MG ZS EV คันนี้แหละที่พิมพ์ดาวบอกว่ามันลดเหลือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย เก็บของได้เยอะไหมนี่ค่ะ มากันที่ด้านในค่ะ แน่นอนค่ะมันกว้างขวางอยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็น SUV คันนี้อ่ารกนิดนึงค่ะ แต่ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่พิมพ์ดาวแถมให้แน่นอนค่ะ รถระดับนี้แล้วนะคะ สาย วี ทู แอล ค่ะ ถามว่า วี ทู แอล เนี่ยใช้อะไร พิมพ์ดาวพูดบ่อยใช่ไหมว่ากางเต็นท์สายกางเต็นท์จะต้องชอบ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ยกกรณีตัวอย่างให้เดี๋ยวเราถอยนิดนึงค่ะ ร้อน <laughs> โอเค ยกกรณีตัวอย่างให้อย่างเช่น เอาอย่างนี้ค่ะ บ้านอ่าบ้านลูกค้าพิมพ์ดาวเนาะอ่าก็ค่อนข้างจะมีบ่อปลาคาร์ฟเอาอย่างนี้ค่ะสำหรับสายที่เลี้ยงบ่อปลาคาร์ฟมันจะต้องมีระบบไฟระบบออกซิเจนใช่ไหมคะแล้ววันนั้นนะคะที่หมู่บ้านของลูกค้าไฟดับ ลูกค้าก็เลยใช้สาย วี ทู แอล เนี่ยค่ะ เสียบเข้ากับตัวรถ แล้วก็ต่อปลั๊กไฟกับบ่อปลาคาร์ฟอุปกรณ์อ่าที่จะใช้ในบ่อปลาคาร์ฟอะค่ะ ก็ทำให้ปลาคาร์ฟของเขาเนี่ย <laughs> มีชีวิตรอดนะคะ แน่นอนค่ะปลาคาร์ฟไม่สามารถขาดออกซิเจนได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างละกันค่ะในการใช้สาย วี ทู แอล ที่ใครๆก็คิดว่าเฮ้ยกางเต็นท์แล้วนอกจากกางเต็นท์เนี่ยมันใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ไหมพิมพ์ดาวก็แนะนำเลยในกรณีศึกษาของลูกค้าพิมพ์ดาวเองนะคะ โอเคไหมอธิบายแบบนี้ <laughs> โอเคนะคะพิมพ์ดาวก็จะมี MG Home Charger ค่ะ ซึ่งแถมให้เลยพร้อมค่าติดตั้งเมื่อกี้สักครู่วางแรงไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราก็พร้อมค่าติดตั้งให้ด้วย ส่วนด้านหลังเนี่ยเก็บของได้เยอะเดี๋ยววันนี้ไม่ขออนุญาตไอ้นี่แล้วกันไม่ได้เข้าไปนั่งให้ดูนะคะ ก็ด้านล่างเนี่ยปุ๊บอ่าจะมีที่เก็บสัมภาระเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ พร้อมกับ Emergency Charge ที่พิมพ์ดาวใส่ไว้ด้านล่าง อ่าเนี่ยค่ะ แล้วก็ชุดปะยางฉุกเฉินนะคะ ด้านนี้เราก็เก็บสัมภาระได้อยู่อ่ะสมมตินะคะพิมพ์ดาวใส่เข้าไปนี่ค่ะ ก็ยังสามารถเก็บของได้ นี่นั่นเอง แล้วตอนนี้ของก็หล่นลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจัดจัดหน่อยค่ะ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ย มีไฟส่องสว่างด้วยนะคะ อยู่ด้านขวามือนั่นเองด้านนี้เลยจึ๊บอ่าโอเค เรียบร้อยนี่นะคะ ไฟส่องสัมภาระ และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีที่กั้นสัมภาระแบบเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ว่ารับน้ำหนักได้ไม่เยอะนะ นี่ค่ะ วางได้อีกนะคะ น้ำหนักไม่เยอะๆประมาณไหนพิมพ์ดาวขอไม่เกินห้าโลแล้วกันค่ะ เดี๋ยวมันจะหักอ่ะเอายกตัวอย่างเช่นพิมพ์เอาดาวเอา วี ทู แอล เนี่ยนะคะ วางปึ้ง วางได้ค่ะ ก็คือยังเพิ่มพื้นที่วางได้อย่างเช่นหมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราวางไว้ตรงผู้โดยสารตอนหลังใช่ไหมแต่ว่าผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยมันแน่น เราก็ย้ายหมอนเนี่ยมาไว้บนนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าสะดวกสบายสำหรับรถคันนี้ เดี๋ยวเราไปด้านในกันเลยไหมเนาะเดี๋ยวเราไปด้านในกันต่อเลยค่ะไปนะคะเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันค่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนเบื่อหรือยังเพราะว่าพิมพ์ดาวก็เคยรีวิวไปแล้วหนึ่งครั้งแต่อันนี้พิเศษไงคะเพราะว่าเขาจัดราคามาพิเศษมากกว่าเดิมอีก ราคาอีกย้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะลืมราคาพิเศษของเจ้ารุ่น X คันนี้นะคะ จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และรุ่น D อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้เราเน้นรุ่น X ค่ะ แต่ย้ำราคาให้ฟังอีกนิดนึงนะคะสำหรับด้านในเจ้า Zsev เดี๋ยวพิมพ์ดาวขออนุญาตเข้าไปนั่งเนาะ นะในรถนี่มันช่างเย็นจริงๆค่ะ โอเคสำหรับด้านในนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ภายในเนี่ยก็จะเป็นเบาะสีดำนะคะ เดินด้ายตะเข็บแดง แล้วความพิเศษของเบาะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูจากด้านนี้ก็ได้ค่ะ ลายนะคะ จะเป็นลายคล้ายๆเคปล่านิดๆหน่อยๆเห็นไหมคะ อ่านี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะอาคาถัดมาค่ะ แน่นอนนะคะ ถามว่ารุ่นท็อปเนี่ยที่พิมพ์ดาวแจ้งว่าอะไรที่มันจะทำให้เรารู้ว่าเจ้า Zsev รุ่นนี้เป็นตัวท็อปเนี่ยนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ปรับไฟฟ้านะคะ อ่าหกทิศทางค่ะ เดี๋ยวปรับให้ได้สรีระเราก่อนนะคะ บอกคนขับ ต่อจากนั้นนะคะ มาชมกันเลย แน่นอนซันรูฟค่ะ <laughs> ต้องการแสงสว่างนะคะ ตอนนี้พิมดาวเปิดซันรูฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยหนึ่งมือสัมผัสเลยเห็นไหมคะ เจ้า MG ZS EV รุ่นท็อปเนี่ยมีซันรูฟให้ด้วยนะคะ นี่ อ่า กว้างขวางสว่างค่ะ เป็นซันรูฟขนาดใหญ่นะคะ ที่ม่าน ม่านเนี่ยสามารถเปิดได้จนสุดเลยนะคะ แต่ว่าซันรูฟเนี่ยเราเปิดได้ครึ่งบาน ซันรูฟก็เป็นขนาดใหญ่ค่ะ panoramic sunroof นะคะ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาที่ด้านหน้านิดนึงค่ะ อ่าสำหรับคนขับนะคะ หน้าจอเนี่ยจะเป็นขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถสั่งการได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มี Adaptive Cruise Control ให้ด้วย อ่า นี่ค่ะ หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ พร้อมปุ่มสั่งการสั่งการได้ง่ายๆค่ะหนึ่งมือสัมผัสเลยเผยว่าตอนนี้เราไม่ได้ปิดประตูเนาะะปิดประตูให้หน่อยค่ะ โอเค นี่เห็นไหมคะ เริ่มแล้ว นี่ค่ะ เราก็สามารถสั่งการด้วยหนึ่งมือสัมผัสได้เลย อันนี้ก็คือเป็นระบบตรวจวัดแรงลมแรงดันลมยางนะคะ ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ในกรณีที่แรงดันลมยางของเราเนี่ยมีความผิดปกตินะคะ เขาจะแจ้งเตือนขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าอันไหนผิดปกติเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองนะคะ นี่มีสี่ล้อซ้ายขวาหน้าหลังเห็นไหมคะ ถ้ามีตัวไหนที่ผิดปกติไปเนี่ยเขาจะขึ้นสีเหลือง เราก็สามารถตรวจสอบได้เลยว่าล้อไหนที่เราควรเติมลมยาง หรือเกิดรั่วหรือเกิดตะปูตำหรืออะไรหรือเปล่า ได้หมดเลย โอเคค่ะ ถัดมานะคะ ด้านนี้เลยค่ะทีมดาวอยากนำเสนอนะคะ ก้านนี้ค่ะ ก้านด้านล่างนี้นะคะนี่ก้านนี้เลยนะคะ เป็นก้าน Adaptive Cruise Control นั่นเองค่ะ ซึ่งสามารถใช้งานได้ง่ายมากๆเลยเนาะ ถัดมาค่ะ หน้าจอตรงนี้เลย หน้าจอนะคะ จะเป็นขนาด สิบ นิ้วค่ะ และสิ่งที่พิมพ์ดาวอยากนำเสนอเลยนะคะ เจ้าหน้าจอของรถรุ่น Zsev เนี่ยนะคะ สามารถดู YouTube ได้ นี่เชื่อมต่อได้ง่ายๆเลยด้วยปุ่มนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนนะ ที่ต้องการดู YouTube สามารถเชื่อมต่อง่ายๆด้วยด้วยแอป EasyCon นั่นเอง แต่วันนี้ไม่อธิบาย แต่ถ้าใครอยากทราบนะ มาซื้อรถมารับรถกับพิมพ์ดาวเดี๋ยวพิมพ์ดาวจัดการให้เลยค่ะสำหรับเรื่องการดู YouTube ออกหน้าจอตรงนี้ โอเค ผ่านไปค่ะ สิ่งที่อยากจะให้ดูกันอีกก็คือระบบความปลอดภัยของเจ้ารถคันนี้นะคะ รุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ความระบบความปลอดภัยมีมาให้ เยอะมากๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ไล่ไปทีละตัวเลยค่ะ ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนคันหน้ารถยนต์ขณะขับขี่ค่ะ ระบบช่วยเหลือในการขับขี่ค่ะ ลองดูว่ามีอะไรบ้างนี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลนค่ะ ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาค่ะ และระบบช่วยเตือนขณะถอยหลัง ปิดเปิดได้หมดเลยนะคะ ถัดมาค่ะ ระบบช่วยเตือนเมื่อต้องการเปลี่ยนเลนนะคะ เราสามารถตั้งค่าได้หลากหลายรูปแบบมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความไว การสั่นสะเทือน ตั้งได้หมดเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ที เจ เอ นั่นเองนะคะ ระบบควบคุมความเร็วเมื่อความเร็วต่ำอ่าระบบควบคุมการทรงตัว ระบบควบคุมความเร็วรถขณะลงทางลาดชันโอ้มีมาให้ค่อนข้างครบค่ะ นอกจากนั้นนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะที่พิมพ์ดาวแจ้ง นี่ขึ้นมาให้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถดูได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทิศทางไหน นี่ซ้ายขวา ด้านข้าง สี่สิบห้า องศา หรือด้านหลังสามารถดูได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตั้งค่าเป็นแบบ ทรี ดี ทู ดี ก็ได้ โอเค ถัดมาค่ะ นำทางได้เช่นกันนี่เห็นไหม อ่า ก็คืออยากจะไปที่ไหนเราก็ลองค้นหาดูเลยนะนี่ค่ะ เครื่องชาร์จ อี วี ดีกว่า เคยสาธิตไปบ่อยมากแล้ว วันนี้ก็ขอไปเร็วๆเลยนะคะ คร่าวๆนี่ค่ะ เราสามารถกดไปเราก็สามารถนี่ค่ะ เดินทางด้วยการดูหน้าจอ
โปรดเดินทางตามเส้นทางแนะนำ
มีเสียงให้ด้วย โอเค เดี๋ยวเรากดออกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูระบบความปลอดภัยที่มีเพิ่มเติมให้อีกนะ นี่ค่ะ กระจกมองหลังแบบสั่งการนะคะ เปิดปิดไฟค่ะปุ๊บอ่า อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เปิดปิดซันรูฟค่ะ เปิดปิดม่านอ่า ด้วยหนึ่งมือสัมผัสตอนนี้ซันรูฟเราปิดแล้ว เรียบร้อยนะคะ โอเค แต่ว่ายังไม่ได้ปิดม่านนะคะ เพราะว่าม่านเนี่ยเราสั่งการผ่านปุ่มนี้ค่ะแต่พิมพ์ดาวขออนุญาตไม่ปิดนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดนะคะ โอเคค่ะ ถัดมาระบบความปลอดภัยยังมีมาให้อีกค่ะ นี่นะคะ มีจุดชาร์จ ยู เอส บี ให้สองจุดเลย
และสำหรับเจ้า Zsev รุ่นท็อปคันนี้นะคะ ยังมี Wireless Charge ให้ด้วยค่ะ
ปุ่มในการปรับโหมดขับขี่นะคะ รถคันนี้ค่ะ สามารถเปลี่ยนโหมดขับขี่ได้ ถึงกี่โหมดเอ่ย ทุกคนจำได้ไหมว่ารถคันนี้มีโหมดขับขี่กี่โหมด ทั้งหมด สาม โหมดด้วยกันนะคะ นี่ แต่จริงๆแล้วเรากดปุ่มนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ออกหน้าจอนี้นะคะ มันจะออกที่หน้าจอคนขับด้านนี้ นี่เห็นไหมคะ ตอนนี้อยู่ที่ normal นะ เดี๋ยวพิมพ์ดาวลองกดด้วยดู อ่า เป็นสปอร์ตแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าระยะทางเนี่ยมันจะขึ้นลงตามโหมดที่เราตั้งด้วยตอนนี้นะคะ โหมดคืนพลังงานก็คือด้านนี้เลยเห็นไหมคะ ป้ายคำว่า ready ค่ะ อยู่ที่สาม ก็ยังมีปุ่มที่สามารถปรับได้อยู่ข้างๆกันค่ะ นี่ลดลงมาเป็นหนึ่งแล้วเห็นไหมคะ ระยะทางก็เพิ่มขึ้นเพิ่มลงตามการขับขี่นะคะ ถัดมาค่ะแบตเตอรี่ค่ะ นี่ ปุ่มนี้นะคะ แบตเตอรี่เห็นไหมคะ อ่านี่ค่ะ ก็จะแสดงแบตเตอรี่ของรถยนต์คันนี้นะคะ แม้กระทั่งการอ่า เสียบสาย วี ทู แอล เราก็สามารถตั้งค่าที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะสำหรับลูกค้าที่อ่าคิดว่าซื้อรถแล้วเนี่ยเราจะใช้รถไฟฟ้าไม่เป็นนะคะ ที่นี่ค่ะมีพิมพ์ดาวและมีคุณครูพี่บอยแห่งสาขาลำลูกกานะคะ คอยอธิบายงาน คอยอธิบายการใช้งานรถให้ฟังอย่างละเอียด รู้ไว้ใช่ว่าค่ะ รู้เยอะๆจะได้ใช้งานรถเป็นนะคะโอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์นะคะอัตโนมัติค่ะหมุนเลย เออไม่อัตโนมัติสิอัตโนมือนี่ค่ะแล้วก็หมุนไปตามที่เราจะเข้าเกียร์ได้ แล้วระบบความปลอดภัยที่มีมาให้อีกนะคะ นี่ค่ะเบรกมือไฟฟ้า ถัดมาค่ะออโต้โฮนะคะ นี่แล้วก็ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระแบบนี้อีกด้วย นี่นะคะ วางแก้วน้ำได้สองจุดค่ะ อ่า และตรงนี้นะคะ อู้นี่นะคะ ก็สามารถเก็บของได้อีก ค่อนข้างจะเยอะเลย อันนี้มีของเก็บอยู่ด้วย เห็นไหมคะ อ่า แล้วเราเดี๋ยวให้ดูดีไซน์ก่อนจากด้านหลังนะคะ ตอนนี้ว่า อ่า ผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยดีไซน์เขาก็ค่อนข้างจะกว้างขวาง อันนี้พิมพ์ดาวก็นั่งอยู่นะคะ อ่า ทัศนวิสัยในการมองเนี่ยก็จะเป็นเหมือนรถ SUV นะคะ ก็จะสูงกว่ารถเก๋งนิดหน่อยนะคะ ก็จะสูงเลยแหละไม่ได้นิดหน่อยเลยนะคะสำหรับอ่าผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยพิมพ์ดาวชอบมากถ้าเป็นรถ SUV นะคะ มุมมองทัศนวิสัยเขาจะสูงกว่ารถเก๋งทั่วไปนะคะ หรือว่ารถซีดานนั่นเองนะคะ ก็นี่ค่ะ ดีไซน์ด้านหน้าเขาก็ด้านบนเดียก็จะเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าจะมี soft touch ก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงคอนโซลตรงนี้ไล่ระดับมานะคะ เป็นลวดลาย Kevlar สวยงาม รถคันนี้เนี่ยเป็นปุ่ม push start นะคะ อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ พร้อมกับกุญแจนี่ อ่า นี่ค่ะ มาคู่กันเลย เดี๋ยวพิมพ์ดาวให้ดูผู้โดยสารตอนหลังกันต่อดีกว่าไปค่ะ โอเคค่ะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะตอนนี้เริ่มต้นมาด้วยการพับเบาะไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะพับคืนโชว์นะคะ ก็ตอนนี้นะคะสำหรับรถ Zsev เนี่ยการพับเบาะก็คือ หกสิบ สี่สิบ นะ ก็สามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนะคะ ด้านหลัง สมมุติเราจะขนของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถพับเพื่อเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ โอเคเดี๋ยวพับขึ้นให้ดูค่ะ นอกจากนั้นนะจุด ISOFIX ยึดเบาะยึดคาร์ซีทมีให้หมดเลยนะคะ ความปลอดภัยไม่ต้องเป็นห่วงเลยสำหรับบ้านที่มีลูกเล็กเนาะ โอเคค่ะ เข้ามานั่งเรียบร้อยแล้วแน่นอนค่ะ ขอแอร์นิดนึง <laughs> ร้อนนะคะ ก็สำหรับแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมีแยกให้เลยนะคะ ซ้ายขวาพร้อมพื้นที่เก็บจัดเก็บเอกสารนี่มีเอกสารเก็บด้วยนะคะ แล้วก็มีจุดชาร์จ ยู เอส บี ให้ถึง สอง จุดเลยนะคะ ก็คือ ยู เอส บี เอ หนึ่ง จุดด้านนี้นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี ซี หนึ่ง จุดด้านนี้นะคะ อยู่ใต้แอร์นั่นเอง โอเคค่ะ แน่นอนค่ะสำหรับภายในผู้โดยสารตอนหลังกว้างขวางค่ะ แน่นอนนี้ confirm นะคะ แล้วก็มีมือจับมาให้ด้วย สาม ด้านนะคะ ด้านหน้า ด้านซ้าย ด้านขวาของผู้โดยสารตอนหลัง และนี่ค่ะ มีที่วางแขนให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถ เก็บน้ำได้วางแก้วน้ำได้สองจุดนะคะ ถ้ามีผู้โดยสารเยอะก็พับขึ้นค่ะ ได้อ่ะเห็นไหมคะ ก็รูปทรงขาก็เหลือเยอะนะคะ หัวอุ้ยเหลือเยอะมากนะคะ ถ้าเป็นพื้นที่ที่เอ่อด้าน headroom นี่ค่ะสำหรับดีไซน์ก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันค่ะ two-tone ไม่ใช่ two-tone เบาะหนังสีดำค่ะ เดินหน้าตะเข็บแดง แต่ว่ามันจะมีลวดลาย Kevlar เหมือนที่พิมดาวแจ้งนี่นะคะ ก็คือโอเคเลยสำหรับรถ SUV ครอบครัวของคุณนะโอเค ด้านหลังก็น่าคร่าวๆ อันนี้มีคร่าวและอันนี้จะครบแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นดีๆของ MG ZS EV รุ่นท็อปกันไปค่ะ รับชมตัวรถแล้วก็ Facility ต่างๆของเจ้า MG ZS EV รุ่นท็อปกันไปแล้วค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ดาวจะมาย้ำโปรโมชั่นให้ฟังเลยนะคะสำหรับเจ้า MG ZS EV รุ่นท็อปนะคะ ราคาพิเศษเลยตอนนี้นะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มีทั้งหมด ห้า สีและพร้อมส่งมอบทุกสีเลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่รอราคาพิเศษจึ้งๆ แบบนี้อยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะ MG ZS EV รุ่นท็อปค่ะ พร้อมส่งมอบทุกสีทุกรุ่นที่ MG กรุงเทพสาขาลำลูกกาค่ะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ ราคาพิเศษแบบนี้จำนวนจำกัดนะคะ รถมีจำนวนจำกัดสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ราคาพิเศษแบบนี้เนี่ยติดต่อพิมพ์ดาวมาตามช่องทางที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลย หรือสายด่วนโทรหาพิมพ์ดาวได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง สี่ สี่ ห้า หก สาม ค่ะ ใครที่อยากดูรถจริง หรืออยากจะเข้ามาชมต่างเข้ามาคุยกับพิมพ์ดาวนะคะ หรือดูรายละเอียดรถเนี่ยคันนี้หรือคันอื่นๆ ก็มีให้ชมเข้ามาที่โชว์รูม MG กรุงเทพสาขาลำลูกกาได้เลย ย้ายที่อยู่ใหม่แล้วนะคะ ย้ายมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ติดกับบิ๊กซีลำลูกกาคลองสี่เลยนะคะสำหรับไลฟ์สดนี้นะพิมพ์ดาวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ ราคาพิเศษค่ะ รุ่น D ค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเจ้า MG ZS EV รุ่น D นะคะ และรุ่นท็อปสุดคันด้านหลังพิมพ์ดาวนี้เลยนะคะ ราคาพิเศษสุดๆเหมือนกันค่ะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจำนวนจำกัดนะคะ ใครสนใจรีบจองรีบจัดรีบรับรถค่ะ ก่อนที่รถจะหมดสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ